สวัสดีครับ กลับมาพบกับริกกี้อีกครั้งนะครับ ตามคำเรียกร้อง ไม่รู้ใครเรียกร้องนะฮะ แต่ว่าอยากมาเองครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Extra Time with SCG Muangthong United ครับ ซึ่งวันนี้ครับที่ SCG Stadium แห่งนี้นะก็จะมีงานแถลงข่าว นั่นก็คือชาริล ชัปปุยโอ้โหวันนี้ครับ มาแถลงข่าวนะฮะที่ SCG Stadium แห่งนี้นะฮะซึ่งแน่นอนนะกองทัพนักข่าวก็มาทำข่าวกันเยอะแยะมากมายนะฮะเอางี้ตามผมมาเลยดีกว่าไป
ก้าวแรกที่เข้าสู่สโมสรเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ Yeah, I'm really happy to be a part of this great team and yeah, I'm excited to play for Muangthong and looking forward for this coming season.
เดี๋ยวอีกสักครู่เอางี้ดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ๆนักข่าวเขาถามไปส่วนผมเนี่ยมีคำถามในใจของผมแล้ว รับรองว่าชัปปุยเนี่ยสะดุ้งแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็คุณเอฮะ
นี่ชาดำชัปปิ้นครับ
ชาดำปิ้นโอเค ได้ เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องชายของผมนะฮะเป็นน้องแท้ๆซึ่งมีปัญหาในการทักผิดทักถูกกันมากนะผมจะบอกให้เริ่มทักผมว่าเป็นชาริลได้แล้วผมคือริกกี้และส่วนข้างๆผมเนี่ย
สวัสดีครับ
ชาริล ชัปปุยครับผมชื่อเต็มๆของชาริล ชัปปุยนี่คืออะไร
Yeah, ชาริลยานิสชาปุยครับ
อะไรนะ
ชาริล
ชาริล
ยานิส
ยานิส
ชาปุย
ชัปปุยมันเป็นภาษาอะไรภาษา
ก็ชาปุยเป็นฝรั่งเศส
ชัปปุย
ยานิสด้วย
ยานิส
ยานิสฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเหมือนกัน
ชาริลเป็น fantasy name ครับ
ชาริล fantasy name ดูใกล้ๆจอนิดหนึ่ง
เหมือนเลย
หน้าเราคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
ใช่
มันมีคนทักผิดทักถูกบ่อยเหมือนกันนะอย่างนี้พูดไทยได้พูดอย่างนี้พูดคำแบบพวกยากๆของไทยได้ไหมอย่าง ระนอง ระยองยะลา ลองดู
อย่าง
ใกล้ๆใกล้ๆระนองระยองยะลา
ระนองระยอง
ยะลา
ยะลา
สามคำติดระนองระยองยะลา
ยากไปวะ
อ่ะนิดเดียว
ระนองระยองลา
ละยา
ละนา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบได้ละหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
อ่ะได้เนี่ยเอาเร็วๆหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
ยายมอยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไปดูดเอายายมอยขายหมียายมีขายหอยโอ้ โทษที
ยายมอย
ขายหมี
ไข่หมี
ยายมีขายหอย
ไข่หมีไข่หอย
ในทีม คิดว่าใครหล่อสุดในทีม
ก็ต้องเป็นปิโป้ปิโป้ปิโป้ ทำไมยิ้ม
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ผมกำลังแบบว่าประเมินผลอยู่ว่าเฮ้ยจริงๆแต่ว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่เป็นแนวเข้มๆอยู่แล้วใช่ป่ะ
อ๋อ มีโดมีอดิศักดิ์มีอุ้มด้วย
ใครนะ อุ้มด้วย
ก็มีเยอะ
อดิศักดิ์ก็หล่อ
ตั้ง
ตั้ง
number one
แล้วจะไปหวัดใคร
ก็ต้องพี่ต้องพูดไม่ใช่อันพูดไม่ได้ เบอร์23 23 23นะ
เบอร์23เบอร์23โอ้ไม่ค่อยคุยเลยฮะมาถามผมบอกให้รอสุดก็เบอร์23แล้วนะ
เอาไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วอย่างนี้นี่มีแบบสาวๆมาตามกรี๊ดอะไรเยอะแยะมากมายนี่ รู้สึกไงบ้าง
Good feeling
Good feeling
ใช่ใช่
แล้วทางบ้านนี่ good feeling ด้วยป่ะ
ไม่ด่าด่าด่า ด่า
สุดท้ายนี่จะฝากอะไรกับแฟนๆ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับ กับ น้องใหม่นะฮะ ชาริล
ก็ I want to say thank you for all your support, for all your loves, for all your everything, and I'm really proud to be part of Muangthong, and I hope to see you all next game and cheer the team, and yes, see you.
ท้ายนี้ขอเป็นตัวแทนสาวๆแบบ Can I hug you
Sure.
like a
Like a brother.
brother sister like a girlfriend boyfriend ไม่ต้องอิจฉานะครับสาวๆนะครับผมเอาละวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในสนามครับ
Okay.
บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกระต่ายค่ะ
กระต่ายโอ้โหวันนี้มาพร้อมกับดอกกุหลาบ สีแดง
ค่ะ
กี่ดอกฮะ
23 ดอก
23 ดอกตามหมายเลขเสื้อของชัปปุยนะฮะถ้าอยากจะบอกอะไรผ่านชัปปุยผ่าน รายการนี้จะบอกว่าอะไรฮะ
ก็ congratulation นะคะ ที่ได้มาอยู่ SCG เมืองทองนะคะแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ครับ
ก็ สู้ๆ
โอเคสู้ๆครับ แฟนคลับครับเราเปิดโอกาสให้เข้ามาพูดคุยใกล้ชิดกับชาริล ชัปปุยนะครับผม ในสนามเลยนะฮะนี่โอ้โห Exclusive สุดๆเลยครับมากันแบบ เยอะแยะมากมาย ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึงได้ไหมฮะนิดนึงนะครับเป็นแฟนชาริล ชัปปุยติดตามนานหรือยังฮะ
สักพักหนึ่งค่ะ
สักพักหนึ่งอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเป็นแฟนคลับชาริล ชัปปุยฮะ
หล่อต่อต่อค่ะ
<laughs> แค่นั้นเลยใช่ไหมฮะแล้วมีอะไรอยากจะฝากกับชัปปุยไหมฮะเต็มที่เลยฮะ
รักชับปุยค่ะ
โอเครักชัปปุยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ <laughs> โอเคชื่ออะไรครับทุกทีฮะ
ผมชื่อแบงค์
คุณแบงค์แล้วกันนะฮะถามนิดนึงวันนี้มาขอลายเซ็นหรือว่ามาดูชัปปุยแถลงข่าวเนี่ยจริงๆปลื้มชัปปุยหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ก็ปลื้มชอบฟอร์มเขาด้วยครับพอดีวันนี้ทำงานแวะมาแถวนี้ก็เลยไหนๆมาแล้วก็แวะเข้ามาดู ก็ได้ลายเซ็นคุ้มนะ
แล้วปกติเชียร์ทีมเมืองทองไหมครับ
เชียร์ตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริงจริงจริง
แสดงว่าก็ต้องรู้แบบว่าบรรยากาศสมัยก่อนตอนปี 2009 เป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
รู้ผมทันหมด นี่นะถ้าตรงนี้
ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลยไหมฮะ
ไม่ใช่ตรงนี้อัฒจันทร์ฝั่งเดียวตรงนู้นฝั่งทีมเยือนจะอยู่ตรงนี้เลยแหละ
อ๋อเก่าไป โอ้โห
แต่ตรงนู้นเป็นทีมเหย้าอุลต้าก็อยู่แถวนั้นนะครับไม่รู้ตอนนั้นเป็นอุลต้าหรือยังนะแต่เชียร์กันอยู่แถวนั้นนะ
มีอาจารย์อยู่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวฝั่งเดียว
โอ้โหก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
ใช่ใช่แต่ผมก็ไม่ได้เข้า 2009 ไม่ได้มาดูบ่อยหรอกจะมาดูบ่อยจริงๆก็สัก 2012 มั้งที่เริ่มแบบเข้ามาจริงจังเพราะ10 11 นี่ก็คือแบบว่างจริงๆถึงจะมาปีนึงก็มาสักไม่ถึง10แมตช์มั้ง
ฮะ ครับผม
แต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีเนี้ยมาแทบทุกแมตช์
เป็น สุดยอด
แต่ก่อนผมตั้ง W แล้วก็ไปตั้ง E แล้ว
เดี๋ยวนี้อ๋
ช่วงแรกๆอาจจะมี S กับ N บ้าง
อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
สุดท้ายที่ฝากอะไรถึงแฟนๆเมืองทองรวมถึงชัปปุยหน่อยแล้วกันฮะ
อยากให้รีดฟอร์มสมัย AFF กับเอเชียนเกม
ฮะ
2014 ช่วงนั้นฟอร์มดีมากครับ
ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จกับเมืองทองแล้วก็เอาฟอร์มที่ดีๆแบบนั้นมาโชว์ให้พวกเราแฟนบอลได้เห็นกันนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ